สวัสดีครับ พบกับเรา Dark Family ครอบครัว Dark Dark วันนี้พวกเรามากางเต็นท์กันที่ ค่ายลูกเสือมวกเหล็กแค้มป์ปิ้ง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ค่ากางเต็นท์ที่นี่คนละ 200 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ หรือจะเข้ามาเล่นน้ำอย่างเดียวก็ได้ เข้ามาเล่นน้ำอย่างเดียวเสียคนละ 50 บาท เปิด 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่เป็นลานหญ้านะครับ มีพื้นที่กว้างมากๆ เพื่อนๆชอบตรงไหนก็เลือกกางได้เลยครับ พี่เจ้าของลานบอกว่า 10 กลุ่มแรกเท่านั้นที่จะได้ใช้ห้องน้ำของบ้านพักนะครับ วันนี้พี่เจ้าของลานเปิดห้อง M8 ให้เรานะครับ ซึ่งภายในมีห้องน้ำ2ห้อง ในห้องนี้เราสามารถเอาของที่มีค่าเข้ามาเก็บไว้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดฝนฟ้าคะนองเต็นท์เราพังหรือไม่สามารถนอนในเต็นท์ได้ เราก็เข้ามานอนในนี้ได้เลยครับ เลือกที่กางเต็นท์ได้แล้ว เราก็มาลงของกันเลย มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าของที่เราขนมากางเต็นท์นั้นเยอะมากๆ ใช้รถอะไรขนมาเหรอ และนี่คือคำตอบนะครับ เราใช้รถเก๋งขนมาครับ ถ้าเราจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็จะใส่มาได้เยอะมากๆครับ กางเต็นท์เสร็จแล้วช่วงเย็นเราก็ออกไปหาของกินเล่นที่ตลาดนัดกันครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มากางเต็นท์ที่ค่ายลูกเสือมวกเหล็กแค้มป์ปิ้งแล้วไม่อยากทำอาหารนะครับ ตลาดนัดที่อยู่ตรงปากทางเข้าหรือเขาเรียกตลาดนัดสี่แยกต้นแคนั่นแหละครับ มีเกือบทุกวันยกเว้นวันอังคารและวันเสาร์นะครับ
หมูแดงบาร์บีคิวจ้า น้ำจิ้มอร่อยไม่เหนียว
บรรยากาศกำลังดีๆ จู่ๆก็มีเสียงฟ้าร้อง พร้อมกับเมฆสีดำลอยเข้ามาใกล้พวกเราครับ ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเราก็ฝืนธรรมชาติไม่ได้นะครับ ฝนเทลงมาอย่างแรง
เรียบร้อย
ฝนหยุดตกเราก็จัดปาร์ตี้หมูกระทะกันได้แล้วครับ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวเช้านี้ผมจะพาเพื่อนมารีวิวลานนะครับ ลานมวกเหล็กแค้มป์ปิ้งนี่ก็ มีทั้งบริการให้เล่นน้ำแล้วก็ลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ ที่นี่เป็นค่ายลูกเสือนะครับ เราเข้ามาทางนี้นะครับ ห่างจากถนนใหญ่ถนนเส้นที่จะไปน้ำตกเกศสาวน้อย น่าจะประมาณ200 เมตรนะครับ ขับเข้ามาทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดนัดสี่แยกต้นแคเลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับ ลานกางเต็นท์อยู่ข้างในซึ่งเป็นค่ายลูกเสือนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาเพื่อนเข้าทางนี้เลยแล้วกัน ที่นี่ก็ถ้าไม่กางเต็นท์ก็เข้ามาเล่นน้ำได้นะครับ นี่ มีซิงค์ล้างจานให้อยู่ตรงนี้ ก็บริเวณที่กางเต็นท์เป็นสนามหญ้าก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เต็นท์เราอยู่ตรงนู้น เรามารอบนี้เรามาเจอ ฝนตกแล้วก็น้ำแดงครับ เมื่อวานสอบถามกับ คนดูแลลานนะครับเขาบอกว่าถ้า10กลุ่มแรกที่มา10กลุ่มแรกนะครับ จะได้ใช้ห้องน้ำ ของบ้านพักนะครับ แบบนี้เลยนะครับ บ้านพักมีทั้งหมด10หลังนะครับ มีทั้งเป็นแบบ ห้องที่อยู่ติดกันแบบนี้แล้วก็เป็นหลังเป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นที่500 บาท 1,000 บาทแล้วก็ 1,500 บาทนะครับ เสียดายมากๆน้ำเล่นไม่ได้ครับแล้วน้ำแดงด้วยวันนี้ เสียดายครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากกางเต็นท์นะครับก็สามารถ มานอนห้องพัก แล้วก็ใช้บริการ โต๊ะเก้าอี้ที่อยู่ด้านหน้าได้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเล่นน้ำก็ใช้บริการได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำที่เขาให้ใช้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่า ห้องนี้ ห้องนี้มีกุญแจแต่ผมขอเข้าไปดูแล้วกัน ครับ นี่นะครับ ปึ๊บเนี่ยรับปลั๊กไฟ นี่ครับ เมื่อเรามากางเต็นท์นะครับ10กลุ่มแรกก็จะได้ใช้ห้องน้ำของบ้านพักนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ ห้องน้ำ สะอาดครับกว้าง แบบนี้เลยฮะ เฉพาะ10กลุ่มแรกเท่านั้นนะครับ ที่ได้ใช้ห้องน้ำของบ้านพักเพราะว่ามีบ้านพักอยู่10หลัง ที่นี่ยังใช้ได้ใช้เป็นที่หลบฝนหลบ พายุได้เลยนะครับเพราะว่าพี่เขาบอกว่าก็กันไว้เผื่อลูกค้าที่มากางเต็นท์แล้วเกิดพายุเข้า ผมลืมดับไฟ เกิดพายุเข้าเหมือนผมเมื่อคืนนะฮะ พี่เขาบอกว่าสามารถเข้ามาหลบฝนในนี้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของลานกางเต็นท์ดีกว่าครับ ก็ตรงนี้จะมีรถเข็นให้บริการ มีเตาปิ้งย่างนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับที่นี่ มีเสื้อชูชีพฟรี นี่มีรถเข็น มีเตาปิ้งย่าง แล้วก็มี Wi-Fi ฟรี มีสนามฟุตบอลมีลูกฟุตบอลให้เล่นแล้วก็ที่นี่ก็เป็น ป้ายร้านอาหารต่างๆที่นี่ไม่มีของใช้นะไม่มีของขายนะครับผมไม่มีร้านค้านะครับ ก็มีป้ายร้านอาหาร เขาติดไปให้เลยครับก็สามารถสั่งได้ Wi-Fi ฟรี นี่งดใช้เสียงหลัง4 ทุ่มนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับผม ขอความร่วมมือคัดแยกขยะด้วยนะครับ ก็สามารถสั่งเซเว่น สั่งเซเว่นเข้ามาส่งได้ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจานอีกหนึ่งที่นะครับผม นี่ เสียดายมากครับเมื่อคืนฝนตก น้ำแดงด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นจุด นั่งพักผ่อนนะครับผมนั่งเล่น ซึ่งเพื่อนๆที่มาแล้วไม่มีโต๊ะนั่งสามารถใช้บริการได้หมดเลยครับ ก็จะมีบ้านพัก แบบนี้ แบบนู้นแบบนู้นนะครับผมเต็นท์เช่าก็มีนะครับ นี่ลานกางเต็นท์ก็จะเป็นสนามหญ้าแบบนี้เลยครับ ลานกางเต็นท์ก็จะยาวไปสุดนู้นเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านแฝดที่ผมได้ใช้ห้องน้ำนะครับ แล้วก็รถเราจอดตรงนู้นได้เลยนะครับ นี่พี่เขาบอกว่าเอารถไปจอดข้างบนตรงนู้นได้เลยรถผมก็จอดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องน้ำ สำหรับบ้านแฝดนะครับห้องน้ำจะมี2ห้องในตัวเลยนะครับ นี่ หลังนี้น่าจะเป็นราคา 1,000 บาทนะครับ นี่ครับ กว้างมาก หมอนผ้าห่มผ้าปูที่นอนที่นอนพร้อมเลยครับ
ได้ที่นอน
เปิดไฟห้องน้ำฝั่งนั้นดิ ดูห้องน้ำนี่ ห้องน้ำมี2ห้องนะครับกว้างขวางมากเป็นฝักบัวไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ส้วมเป็นชักโครก มาดูห้องนี้ นี่อีกห้องนึงครับ สะอาดสะอ้านมากครับ นี่ พี่เขาก็เปิดให้ใช้เขาก็บอกว่า ถ้าฝนตกพายุเข้าเต็นท์พัง ถ้าไม่สามารถนอนเต็นท์ได้ก็ให้มานอนในนี้ได้เลยครับ หลังนี้ 1,000 บาทนะครับบ้านแฝด 1,000 บาทก็มีที่ตากผ้าให้อยู่ตรงนี้ เราก็ตากกัน ปึ๊บ ถ้าเพื่อนๆมาติดต่อกางเต็นท์ก็ตรงนั้นนะครับเห็นป้ายไหมครับ ป้ายสำนักงานเข้าไปตรงนั้นเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถซึ่งเราสามารถเอารถขึ้นมาจอดตรงนี้ได้เลยเหมือนเราแล้วครับนี่เราก็จอดตรงนี้นะครับรถ ถ้าหลังจาก10กลุ่มแรก เข้าห้องน้ำเต็มหมดแล้วครับ ก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่มาเลย10กลุ่มนะครับ ก็ได้ใช้ห้องน้ำตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็อันนี้เป็นบ้านหลังเดียวนะครับเป็นบ้านเดี่ยว เราเข้าไปดูไม่ได้ได้ไหมอุ้ยได้ครับมีกุญแจอยู่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกันเผื่อเพื่อนๆที่มากลุ่มใหญ่ <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่มากลุ่มใหญ่แล้ว ไม่อยากนอนเต็นท์นะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไปดู นี่ได้ไหม เฮ้ยมันเปิดไม่ได้ อ๋อมันเปิดเข้าไปแล้วก็นี่ครับ ปิ้งโอ้อันนี้เป็นที่นอนแบบเลื่อนนะเป็นล้อเลื่อนนะครับ เป็นที่นอนแบบล้อเลื่อน นี่ อันนี้ประตูด้านหลัง เดี๋ยวรอดูปึ๊บ ห้องน้ำโอ้ อ๋อบ้านหลังนี้จะเป็นแยกโซนเปียก กับโซนแห้งให้นะครับ นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ห้องน้ำแบบนี้เลย
นี่ไง
ครับ ครับผม <coughs> แล้วก็ ที่นอนจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ สำหรับ บ้านเดี่ยว ออกก่อนเที่ยงครับผมก็กุญแจนำกุญแจเสียบไว้ที่ประตูได้เลยก็เหมือนที่เราเดินมาแล้วเห็นนี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของบ้านพักครับผมนี่
เห็นแม่ครัวไหมครับแม่ครัวกำลังทำกับข้าวอยู่ครับเห็นไหมครับ
ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำสำหรับ10กลุ่มหลังที่มาแล้วห้องน้ำบ้านพักเต็มหมดแล้วนะครับ นี่ทางไปห้องน้ำ จะมีอยู่หลายจุดนะครับห้องน้ำรวม นี่ก็ตรงนี้จะเป็นที่ล้างจานครับผม ล้างจานล้างหน้าฝั่งนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อก็จะประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีที่แขวน ตอนนี้เป็นห้องน้ำหญิง อ้าว มีแค่ห้องน้ำหญิงเหรออ๋อห้องน้ำชายอยู่ฝั่งนู้นนู่น <laughs> ห้องน้ำชายอยู่ฝั่ง ก็คงจะใช้รวมกันก็ได้นะครับเพราะว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรติดนะครับ ห้องสุขาหญิง โอ้นี่เหรอ อ่ะผมขออนุญาตเข้ามา ข้างในรีวิวให้เห็นกันไปเลยนะครับอ๋อมีกระจกแบบนี้ให้ มีอ่างล้างหน้าให้ฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ห้องน้ำ แบบนี้เลย ข้างนอกเป็นทั้งห้องอาบน้ำและห้องส้วม ส่วนในห้องนี้จะเป็นแค่ห้องส้วมอย่างเดียวนะครับโอเค ประมาณนี้ห้องน้ำ ก็ ฝั่งนี้จะเป็น ห้องน้ำและห้องอาบน้ำห้องส้วมและห้องอาบน้ำส่วนในนี้จะเป็นห้องส้วมอย่างเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปทางไหนกลับไปทางนี้ หมดแล้ว ก็นั่นแหละครับถ้ามา10กลุ่มแรกก็จะได้ใช้ห้องน้ำที่ในบ้านพักนะครับผม ตรงนี้พวกผมก็ใช้ซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับซิงค์ล้างจานของพวกผม นี่แล้วก็คัดแยกขยะให้ด้วย มาเดี๋ยวเรามารีวิวต่อครับฝั่งนี้ พี่เขาบอกว่าที่กั้นเสาแดงเนี่ยไว้เพราะว่าฝั่งนี้ให้เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ฝั่งนี้ ให้เป็นลานกางเต็นท์ส่วนฝั่งขวามือนี้
คาแคมป์
ของคาแคมป์นะครับ แต่เราก็สามารถกางเต็นท์ได้ถ้าไม่มีคาแคมป์มานะครับ นี่
สุดนู่นครับ
ก็จะยาวไปจนสุดนู่นเลยครับ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า คาแคมป์ต้องเอารถลงตรงไหนนะครับข้างบนนู้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูแล้วกัน ยังไงก็มาถึงนี่ละ นี่ครับ ห้องน้ำสุขาชายก็จะไปใช้ทางนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นสุขาหญิงที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้ ถ้าใช้คาแคมป์เขาบอกว่าฝั่งนี้ให้เป็นรถบ้านรถคาแคมป์นะครับเข้ามาจอด น่าจะลงมาจากฝั่งนู้นนะครับโดนขับรถลงมาฝั่งนู้น ประมาณนี้แหละครับ ห้องน้ำชาย ก็จะมาใช้ฝั่งนี้นะครับ นี่ ใต้ห้องน้ำชายไปใช้ฝั่งนี้นะครับห้องน้ำชายตรงนู้นจะเป็นบ้านพักของค่ายลูกเสือเขานะครับ ก็จะอยู่ตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้ เป็นคาแคมป์เป็นโซนคาแคมป์ทั้งหมด ถ้าเพื่อนคนไหนที่ชอบใกล้ชิดกับน้ำตกก็ บริเวณข้างล่าง ใต้ร่มไม้เนี่ยกางได้เลยนะครับเมื่อวานมาก็มีเพื่อนกางอยู่2เต็นท์นะครับ แต่ว่าเขากลับไปแล้ว สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบบรรยากาศแบบติดริมน้ำตกก็ลงมากางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
หอมไม่เยอะก่อน เป๊ะ
โอ้ยหล่นโอ้ยเสียดาย